สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ จะทำอะไรคะเมนูอะไรคะ
ไข่ไก่ ทอดกับไข่มดแดงครับ
ค่ะ
สูตรง่ายๆ
กับเชฟศักดิ์นะคะคุณผู้ชม สูตรแบบเมนูโปรตีนต่อโปรตีนนะคะ เต็มไปด้วยโปรตีนนะคะ ไข่ไส้ไข่3ฟอง อันนี้ไข่มดแดงนี้ก็ สอยมาจากมะม่วงต้นมะม่วงหน้าบ้านนี่เองนะคะ หากินตามรั้วนะคะ ค่ะ เมนูขั้นโอชานะคะ
เราจะปรุงก็ได้ไม่ปรุงก็ได้นะครับ
ปรุงก็ได้ไม่ปรุงก็ได้
แต่ไอ้นี่กินเพื่อสุขภาพจะไม่ปรุงนะครับ
ไม่ปรุงค่ะ โอเค เมนูไข่มดแดงก็แล้วแต่นะคะ จะเอาไปลาบไปก้อยเนาะไปแกงนะคะ แกงใส่ผักหวาน แกงใส่เห็ดนะคะ ทุกคน แต่วันนี้เมนู
ง่ายๆครับ
ง่ายๆเป็นพิเศษนะคะไปเพื่อสุขภาพนะคะ ค่ะ เชฟศักดิ์ก็เอาไข่ใส่นะคะ จะทอดใช่ไหมคะเชฟ
จะทอดครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็ตั้งกระทะขึ้นนะคะ เปิดไฟให้ ใส่น้ำมันไม่ต้องเยอะใช่ไหมคะ ช่างก็ไม่ใช่ <laughs> เชฟ
ไม่ใส่ก็ได้นะน้ำมันนะ
อ๋อ โอเค
เราจะทำแบบไม่ใส่น้ำมันนะครับ คั่ว
เราจะคั่วโอเคค่ะ
เพราะว่ากระทะ มันไม่ติดกระทะนะเพราะว่าเป็นเล็บรันนะครับ
โอเค
อุ้ยเดี๋ยวเราจะติดกระทะ ลมพัดแก๊ส
ลมพัดแก๊ส <laughs> ทุกคนรอดูนะคะว่า ไข่คั่วใส่ไข่มดแดง โดยเชฟศักดิ์นะคะ จะออกมาหน้าตา เป็นยังไงนะคะ
ไข่คน
โอ้โห
โอ้น่ากินมาก
เทลงไปน่ากินเลยค่ะคุณผู้ชม ทัพพีตรงนั้นค่ะ
คุณค่าทางอาหารสูงนะครับเพราะว่าเป็น ไข่
มีแต่ไข่ทั้งนั้นเลย
ไข่และก็ไข่วันนี้กินไข่เป็นพันๆหมื่นๆฟองนะ คือเราไม่ใส่น้ำมันนี่มันก็ดีต่อสุขภาพนะครับ จะกินทุกมื้อก็ได้นะครับ แต่ถ้าใส่น้ำมันนี่ก็ จะมีปัญหาเรื่องไขมันนี่แหละครับ ที่จริงไข่มดแดงเขามีความอร่อยในตัวเขาอยู่แล้วนะ หอมนะครับ ถ้ายืนอยู่ใกล้ๆนี่จะหอมมาก ทั้งๆที่ไม่ได้ปรุง ถ้าจะเอาห่อขนมปังก็ได้นะ
ไส้เลยใช่ไหมอ๋อ ทำเป็นแซนด์วิช
ทำเป็นแซนด์วิชไข่มดแดง
สุกหรือยังคะ
ยัง
อ๋อค่ะ
ใจเย็นนิดนึงเอาให้สุกๆนะครับ
ไม่ต้องแตะเขาหรอกให้เขาพองๆ
ที่จริงอะกินได้นะไข่มดแดงเรากินแบบ ไม่ต้องทำอะไรก็กินอยู่แล้ว
ไม่ต้องปรุงสุกก็กินดิบบางคนก็กินดิบเนาะ โอ้โหเมนูแบบ หากินยาก ก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอกมดแดง <laughs> มีค่อนข้างเยอะอยู่ก็เอามา ใส่ไข่เนาะ เมนูไข่ไข่ โอเค ได้แล้วนี่
น่าจะพอแล้วครับเพราะว่า
พอแล้วค่ะเดี๋ยวเอาจานมาเลยค่ะ
เดี๋ยวเขาจะระเบิด มันเริ่มแตกแล้ว
เอาจานมาเลยค่ะ
อย่างนี้ก็ อร่อยแล้วครับ
อันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่รับชม ขอบคุณเชฟศักดิ์นะคะที่ <laughs> มาทำโชว์ให้เราดูเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ
ปิดไฟให้หน่อยครับ
ได้ค่ะ คั่วไข่มดแดงใส่ไข่นะคะ ไข่กับไข่ ไข่ไก่กับไข่มดแดง
คุณค่าทางอาหารสูงมาก เพราะว่าเอามาจากต้นไม้ที่สูง ว้าว
โอเค วันนี้ก็ขออนุญาตไปทานข้าวกับคั่วไข่ก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ คั่วไข่มดแดงใส่ไข่ไก่ ขอบคุณนะคะเชฟ โอเค ขอบคุณค่ะ นี่ได้แล้ว
มากินด้วยกันครับ
เราชิมดูสิ ชิมดูสิ อร่อยไหมชิมชิม
ชิม ชิมชิม เดี๋ยว
ชิมก็ชิมเอา เอา เอา
เดี๋ยวชิม
เป็นยังไง แซ่บเปล่า
แซ่บมากครับ
แซ่บหลาย ขอบคุณค่ะ
ลองมาทำกินนะครับง่ายๆก็จะรู้ว่าแซ่บอีหลี
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ